อย่างราคา
สำบายดี
แม่นพอ
นี่นะคะ
อันนี้นังแกคือกันตาลัก
แกว่า
แกแก ซื้อให้น้องชาย
แล้วก็สองโลสาม
แกโลดเดี๋ยวมันไปเฮ็ดเละ
สองโลสามห้าร้อยหกบาท
ก้อน เดี๋ยวสิบปีแล้ว แมนมาพร้อมๆกันกับนางนี่แหละ
เปลือกบางครับ เลือก
สวยสวยงามมาก
เลือกได้ดีนะครับ <laughs>
แต่ทุเรียนรสชาติดี
เลือกได้งาม
มามเจ้าเนี่ยผม
อ๋อครับขอบขอบคุณหลายๆครับผมขอบคุณ เอฟ ซี ครับผม
เออตอนนี้พ้น
เอฟซีบ่าวนิพลมากินมาเที่ยวแล้วก็
แน่นอนนี่ดีแล้ว
เอฟ ซี ร้าน เฮียรักเจ๊มะปางด้วยครับผมขอบคุณครับ
อันสองอันนี้ไม่ต้องแกะ
ขอบคุณที่ติดตามรับชมให้กำลังใจกันนะครับผม
ไปได้ป่ะ
จ้ะกรีดซื่อๆอันนั้น
บ่าวนิพนธ์ก็จะมาอัปเดตแวะมาอุดหนุนอ่าอัปเดตให้
นางกรีดซื่อๆนะ
เอฟ ซี ได้ชมนะ
สวยงามมาก
ครับผม
มีอยู่ครับ
กีดป่ะ
ครับอ่า
กรีดซื่อๆ
ครับ
ฮะ
เอาแหละใส่คนละถุง
อยู่นี่ละเดี๋ยวก็กำลังออกมาครับ
สิบสาม
มีจัดส่งให้อยู่ครับ ครับผม
เอาสิบสามหายพี่เลย เอารถใส่ถุง
มีอยู่ครับ add ไลน์มาเลยครับ add มาเบอร์นี้นะครับ
ยังไม่ยังไม่ทอนให้นางเด้อ
หลุดทอนกันไป
ยัง
ยัง
เออทวง
ยังไม่ได้อีกต่าง
เราคุยโทรศัพท์
ได้ครับ
หากเลย
อยู่ครับ
แบ่งปะ
จับบัตรคิวเราเขาโฮมกันก็ได้เด้อครับ
สิบสามสิบสี่อยู่ไหน
ครับแป๊บนึงครับ
สิบสี่มานี่เลยพี่
แมนครับ
จ้ะเอาที่ลูกค้า
สวัสดี เอฟ ซี ช่อง YouTube บ่าวนิพนธ์มากินมาเที่ยวแล้วก็ เอฟ ซี ร้าน
ลองแตะดูจ้ะ
ทุเรียนร้านเฮียรักเจ๊มะปางด้วยครับผม พิกัดรามคำแหงหนึ่งร้อยหกสิบหกนะครับ
จ้ะ ขอบคุณนะจ๊ะขอบคุณนะคะ
กี่ลูกคะ
ครับขอบคุณมากครับ
ป้า add ไลน์มาเบอร์นี้เลย
วันนี้ราคาขายสองร้อยยี่สิบบาทนะครับ เอฟ ซี พิกัดรามคำแหงหนึ่งร้อยหกสิบหกบาท
ใช่ครับ
ป้า add ได้ไหมป้า add
ก็ส่งที่อยู่รายละเอียดมาเลย
add ไลน์ก็คือ อะไรป้า
ขายขายทุกวันครับ
ครับ
add ไลน์ก็คือเมมเบอร์ใช่ไหม
ใช่ครับ
สองโลเจ็ด
ครับครับ
เดี๋ยวไปขายแกะให้เลยครับสองโลเจ็ดกับสามโลหนึ่ง
ครับผมครับ
สองเจ็ดกับสามหนึ่ง เดี๋ยวที่ถ่าย สองเจ็ดกับสามหนึ่งได้เท่าไหร่ละ
นี่ก็
ห้าโลแปด
ห้าโลแปดครับ
ได้ได้ได้เอาช่างนี้ก่อน ได้จ้ะสามโล ครึ่ง สามครึ่งนะมาปลาเก็บนะ สามครึ่งสามโล แล้วก็สองครึ่งไป อีกลูกหนึ่งใช่ไหมครับนิ่มหน่อยใช่ไหมจ๊ะ
เอาไหนครับ
เดี๋ยวเอานี่หรือเปล่า มาใส่บริกิตตัวไหน
ได้อยู่ครับคุณเนาะ เต็มรถอยู่ <laughs>
เออครับ
วันนี้เหลือหลายครับ ลูกค้ามาจากไหนครับเนี่ยพี่มาจากไหนครับ
มาร้านค้า
อ๋อ
วัชราพล
ครับผม
สามลูกหนึ่งรถ ลูกที่สามนั่นแหละมาแกะเลยใช่ไหมครับ
พี่จะมาเอาเหรอคะ
แกะเลยนะ ต่อไปของลุงนะครับ
ค่ะ ค่ะพี่ชื่ออะไรคะ
สองร้อยยี่สิบครับเฮีย
โอเคค่ะพี่เดี๋ยว
ไป
ต้องบัตรคิวไหมครับ
เอาเอาบัตรช่วยเฮียหน่อยนะ เฮีย
เอาคิวอยู่ด้านนู้นเฮีย
กับแม่ค้าครับ หาบัตรคิวไหมหน่อย
ข้างหน้าครับข้างหน้าเลยครับ
โน่นโน่นโน่น
ครับสู้ๆนะเนี่ย เฮียรักใช่ไหม
ใช่ครับ
โอเค
เนี่ยรักตัวจริงครับ คิวที่สิบสี่ครับ
สิบสี่ครับโอเค
ส่วนมากลูกค้าก็ตามมาจากแฟนเพจ
หยิบ
ร้านเฮียรักนะครับผมร้านเฮียรักเจ๊มะปางครับผม
หาไง ไปหยิบก้อนแล้วไปได้แกะเลยไปหยิบขึ้นมากองเลยขึ้นข้างใส่
เจ๊มะปาง ได้มาสกล ครับขอบคุณครับ
เรื่อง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 ไป ไม่หาไง
ชัดดีเลย ชัดเจ๋วเลย
งานมา เวลาไปโหลดมันบ่ชัดปานนี้เด้ครับ
ฮะ
ไทยชัดชัด
เป็นหลวด
หรือมันเป็นน้ำเน็ตเขากับพวกงูวะ ผมว่ามันเป็นน้ำเน็ตแหละ เออ
หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบแปดบาทครับ
ครับ ครับผม แล้วตาหน้าขวดเขาไม่ใช่ปะ
คนเท่เลยอ่ะ
เด็ก อันนี้จะหามนิดนึงนะจ๊ะ แก่ดีเหลืองอลาม สิบห้า กินอันนี้ก่อนก็ได้ ไปเงี้ยสิบห้าต่อไป สามลูก
สองร้อยยี่สิบบาทจ้า
ตามเอาเสียงสำรองไว้แต่ก่อนขึ้นทำไปด้วย ขึ้นมา ไหนอ่ะ เอามาไว้เออถ้าหามมาลงไปนี่เลยมานี่ให้เขาเลือกเอาเผื่อลูกค้าจะได้ชอบวันสองวัน ไป ลุง
เอา
สุกพอดี ขอบคุณครับ นี่หับไง
สามโลขึ้น เออเสียถุงนี่
ลุงเชื่อใจ
อะไรนะครับ
ดูอย่างเดียวสามโลปะ
อ๋อ
หกร้อยหกสิบบาทครับ
ให้อ๋อให้เฮียจัดให้อ๋อครับครับ
เชื่อใจเชื่อใจเชื่อใจ
ลูกเดียวนะคะ
ครับผม
คุณมาขอผู้หญิงคุณไปจับเขาได้ไหมล่ะ
<laughs> เฮีย
จับไม่ได้หรอก
ครับ
อยู่ที่พอใจก็โอเคแล้วใช่ไหม
อ่า
คิวที่สิบหกเตรียมตัวเลยนะครับ
สวยครับสิบหกครับ
สิบหกครับ
ขอบคุณครับ สวย
คิวต่อไปเนี่ยครับ
สิบหกใช่ไหม
อ๋อนี่ไง
สิบหก
มาพอดีเลย
เดี๋ยวก่อนนะ
มาถึง
สองโลสอง สองหก สองเจ็ด
อันนี้สามโลครับหกร้อยหกสิบบาท ตังค์ก่อนตัง
คิวสิบหกจ้าอันนี้แบบไหนครับ
กรอบนอกนุ่มในนะเนื้อหำๆ
กรอบนอกนุ่มใน
สามร้อยสี่สิบบาทนะคะ
ครับครับเนี่ย
ครับขอบคุณครับเฮีย
ไม่ได้ตกลงนี่ทำหน้าที่อะไร
ทำ <laughs> แอดมิน
ไม่คือ อยากจะแอดมินใช่ไหม
ใช่ครับผมแอดมินแอดมินแอดมินครับผมถ่ายแผนกถ่ายทำประชาสัมพันธ์ครับผม
อ๋ออยู่แอดมิน
เป็นอย่างเดียวกดไม่เป็นแข็งไปก็ไม่อร่อย
อืม ฮะ อ่าเลี้ยงอยู่ครับเลี้ยงให้กัน อืม ว่า ผมมาถ่ายคลิปนี่คือผมทำงานประจำที่นี่ครับ ไอ้คนจังหวัดอะไรครับเนี่ย อ๋อ
ตรวจแล้ว
ผมอยู่บุรีรัมย์นะครับ
เนี่ยเก็บ ไปซื้อไป
อยู่อยู่ใน อยู่ในตัวเมืองหรือเปล่าครับ กลับบ้านผมก็กลับทางนั้นเด้อผมชัยภูมิเนี่ย ไปทางนั้นนั่งรถนะครับ เพราะว่าบ้านผมอยู่บุรีรัมย์อยู่เขตติดต่อกับเมืองพ้นใช่ไหมครับ ครับแมนแมนครับรัดมาเลย นี่นี่รถติดลำตะคอง
เนื้ออย่างเมื่อกี้ที่ที่ปอกอะค่ะ
จ้า
แมนครับ
ชอบหามใช่ไหมพี่
ใช่ใช่ออกห่ามหน่อย เนื้อเมื่อกี้ถามว่า
อันนั้นสุกพอดีเยอะไปเลย เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวหนูหาให้นะครับ อันนี้สุกพอดี นี่เลย
ปอกด้วยเคาะใช้ด้ามมีดเคาะด้วย แน่นอน
สวยครับ
กรอบนอกนุ่มในใช่ไหม
ใช่ครับ
สองโลเจ็ด
ลูกเดียวนะครับ ห้าร้อยเก้าสิบสี่บาทครับ
บ้าพวกนี้ ดูงานเลยเด้อ
ครับผม
อย่าบอกว่าทำงานนะ
หยุดครับหยุดครับ วันนี้วันหยุด
แรงงาน
วันแรงงานครับ ทำงานที่ร้านเทรักครับทำงาน ถ่ายทำคลิปครับแผนกประชาสัมพันธ์ และโฆษณา หอกระจายข่าว
วางไว้ในรถไปถึงว่าเอาเย็นก็ไอ้นั่นเลยใช่ไหม
พี่ได้กินได้แล้วครับ
ฮะ
ทานได้แล้วจ้ะ
พี่โอนตังก็ได้เนี่ย
ที่หลัง
แล้วก็เบิร์ดเมื่อวานนี่เบิร์ด
เบิดเดียว
จากทุ่มครับ
สองบทุ่มทุ่มหนึ่งพอดี
ทุ่ม
สแกนนี่เลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
มาเรื่อยๆที่เหมือนเดียว
แมนครับ
มันก็เรื่อยๆไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะ
เรื่อยๆ ขายดีครับร้านเฮียรักนี่ขายอย่างดีเลยนะครับ เอฟ ซี
คิวที่
มาจ้ามาจ้ามาเลย
คิวที่เท่าไหร่
รามคำแหงร้อยหกสิบหกครับครับ
เท่าไหร่นะของเราห้าเท่าไหร่
แยกที่สี่นะครับผม
ห้าร้อยเก้าสิบสี่บาท
ครับ
ห้าเก้าสี่
ส่วนมากลูกค้ามาถึงก็สั่งกรอบนอกนุ่มในเลยนะครับผม
ไปแล้วนะ นางสาวอะไรปางมณีเนาะ
เอาละครับ
ขอถุงเดี๋ยวนี้ไป
ครับ ขอบคุณครับ
ทานเนื้อแบบไหนครับ
ครับ กรอบนอก
กรอบนอกนุ่มใน
จัดไป
ดูเนื้อก่อนนะครับ
ไม่ได้ปะล่ะ
ได้ครับ จ้า
ถูก ได้ครับ
ใส่ถุงมือ
เพื่อ
วันทูที่
เพื่อความปลอดภัยครับ
ได้ไหมจ๊ะ เอาแข็งกว่านี้ งามเลยวะ อ่ะมาปังจำไว้สุกพอดี
สุกกำลังกิน งานว่า จองไว้ก่อนก็ได้ คิวเท่าไหร่ครับ ยี่สิบเดี๋ยวเบิ่งก่อนวางไว้ข้างหลังก่อนก็ได้ ถ้ามีคนเอา ผมก็ว่าเนื้อกำลังกินเนี่ยแซ่บหวานครับ
ได้อยู่ได้อยู่ ไม่ใช่เต้าจากหน่วย ได้อยู่สนับไปได้อยู่ เอาพี่
เรามาดูคิวนี้นะ กรอบนอกนุ่มในแกบอกว่าเหลืองๆได้
ไม่เหมือนพี่อันนี้แข็ง
แข็ง
ถ้าเอาแข็งกว่านี้คือดิบ
ดิบ
เอาละพี่
ดิบมัน
อ่ะ
ไปแล้วหนึ่งลูก เอาลูกเดียวครับเนี่ย
ไม่ได้พี่ต้องสามลูกขึ้นไป
<laughs> นี่นี่ครับขอบคุณนะครับขอบคุณลูกค้ามาจาก
โอเค สามโลครึ่ง
YouTube เหมือนเดิมนะครับผม
เจ็ดร้อยเจ็ดสิบบาท
ฝากฝากอีกหนึ่งช่องทางครับผม
นี้เลย
ใช่
ได้ชิมอยู่นี่เลยก็ได้
เนี่ยแล้วก็จัดเลยทั้งนั้นน่ะ
คิวยำครับ
ปูเนื้อมัน
ครับครับผม ขอบคุณนะครับ
ปูนั่นมาก่อนเลย ใจเย็นใจเย็น
ลูกค้าบอกถ้าอร่อยจะเอาอีกลูกหนึ่ง รอลุ้นรอลุ้น อร่อยจริงครับ ครับขอบคุณครับเฮีย ครับ
อ่าพี่ เอาหน้าร้านกันเลยครับ
นี่
มาดูหน่อยเบา
กินเลยกินเลยครับ
อะไรบ้าง
ลูกค้ากินหน้าร้านเลยนะครับ
เออ
อ่าอ่าอ่า เอาไปเลยครับเอาโชว์กล้องหน่อยครับ
กินกินโชว์
อุ้ย อุ้ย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 
ครับกินโชว์หน้าไลฟ์สดเลยหน้าร้านเลย อร่อยบอกอร่อยนะครับไม่อร่อยบอกอร่อยนะครับ
อร่อย
อร่อย
เรา
ครับ
ว่าไม่ได้แล้ว อ่านไม่ได้เหมือนกันนะ
มีลูกค้าบอกอร่อย
เอาอีกลูกหนึ่ง
แน่นแท
อ่า
้
แต่ว่าเอาเนื้อใส่กว่านี้เพราะว่ามันมี
เอาเนื้อแข็งกว่านี้อีก
ได้เนื้อฝรั่งก็ได้ไม่
นี่
สวยจริงครับ
ไม่ติดมือครับกินแบบไม่ติดมือ
อร่อยอร่อย
เนียนเนียนนะไงวะ
ขอบคุณลูกค้านะครับผมกินโชว์กินโชว์
อร่อยหวานมันค่ะ
อ่า
หน้าร้านเลยหวานมัน สมคำน้ำลือ
อย่าลืมนะเดี๋ยวเดี๋ยวอย่างอย่างอย่างนี้นะ
ครับเนี่ยครับ
ครับได้ครับเฮีย
เอาห้าลูก
ผม
ครับเฮียโอ้เฮียบอกจัดห้าลูก
เท่าไหร่เฮีย
ห้าลูก
จัดไป โอ้ happy
ใหญ่ อาจจะไม่คุ้มไปเลย คุ้มเลย
ยังไง
โอ้โหนี่มาไกลนะเนี่ย
ครับ
อร่อยพี่ไม่ติดมือกินนี้อร่อยดี
เอาไว้กินนาน
กินหน้าอร่อยเลยผมก็อยากเหมือนกันนะ
มามาไกลเหมือนกัน
บอกก็หิวเหมือนกันนะเนี่ย เอาอีกลูกใช่ไหมครับแข็งกว่านี้อีกแกะไหมหรือว่ายังไม่แกะ
แกะแกะ
แกะ
เอาแบบกดลงนิดๆก็พอเพราะว่าเดี๋ยวเก็บมากินแล้วมันจะสุกพอดี
ได้
บรรยากาศสดๆนะ ส่งไลน์แมนมา อ่าตามคิดตามระบบเลยนะครับผมค่าส่ง ในเขตกรุงเทพและปริมณฑล เท่านั้นนะผมต่างจังหวัดยังไม่มีส่งนะครับลูกค้า
อีกลูกนึงไม่ต้องใหญ่มากนะ
ครับ ลูกค้าก็กินโชว์ให้เห็นเห็นเลยนะแกบอกว่า ดูครับโอ้โห สวย
ไงเบาเห็นไหม
สวยครับสวยขนาดอันนี้เนื้อห่ามนะเนี่ย ขอบคุณครับ
มันมันมันเนียนพี่มันเนียนนะพี่บอกไว้ก่อน
ใช่ใช่ใช่
ไม่หวานมันทำไมมันเนียนนะครับ
คุ้มค่าที่ยืนรอ
น่า
ครับนี่
พี่ได้ไหม
ครับปื้ม
ค่ะค่ะเลยนะ
ไปอีกแล้ว
อะไรนะ เอาไปอีกหนึ่งลูก
ลูก ลูกเล็กหน่อย
ลูกเล็กหน่อยค่ะ
ห่ามหน่อยใช่ไหมจ๊ะ
เพราะว่าเดี๋ยวมันกินไม่ทันมันจะสุกเยอะ
วันนี้คิวสิบเจ็ดแล้วเนี่ย อีกห้าคน
ไงพี่ ยุบนิดนึง
ผมยี่สิบ
อันนี้
พรุ่งนี้พรุ่งนี้จะกรอบนอกนุ่มในแบบนี้เลย
ได้ไหม อันนี้ยังแข็งอยู่ อ๋อนั่งเลยนั่งเลย แต่เนื้อมันจะ
เนื้อมันเหลืองดี สุกไว
อืม ได้
ได้ อะ
แกะแกะเลยเนาะ โอเค
ถ้าแกะมันจะไม่สุกนะพี่
ฮะ
อบไปอย่างนี้ดีกว่ากรีดไปไหม
กินไปแล้วมันจะสุกไหมอ่ะ
ไปเป็นชิ้นไหม
สุก
อ๋อไปเป็นภู
ใช่ถ้าแกะออกแล้วมันจะไปนั่งเฝ้าเหรอพี่
นั่งแข็งโป๊ก
จริง
ไม่ไม่ไม่ต้องแกะก็ได้เดี๋ยว
โอเค
แกะ
โอเคโอเคแนะนำอย่างดีเลยนะครับพี่ สามโลหนึ่ง พี่
อ่ะเดี๋ยวจดเบอร์ไปก่อนถ้าไม่ถูกใจ
ไม่ใช่เบอร์พี่ไม่ใช่เบอร์หลายคนแล้ว
อ่ะอันนี้อันนี้ เบอร์บัญชี
อันนี้เบอร์บัญชี
เบอร์บัญชีหลายคนแล้ว
เอาทางยูทูบใช่ไหม
ลุงคนหนึ่งเออเบอร์อะไรฉันกดไม่ติดเลย
ครับ ทุเรียนตัดเองเปิดเป็น
มาถึงใกล้เลขบัญชี
ลืมมอง
เอาลูกไป
น้ำยา
ใส่ถุงเลย
ไม่อ๋ออันนี้ก็ แล้วก็มี
พี่แง้มดูนี่ก่อนนะก่อนที่จะแกะนะ
เอ่อทางยึด
แง้มดูก่อนแล้วก็กดดูก่อนนะครับเช็ค
ของ ชาวสวนนะครับผมอันนี้ก็ทาง
เช็คเนื้อดูก่อนถ้ายังไม่ถูกใจอย่าเพิ่งแกะนะให้มันเอา
ทางร้านก็ไม่สามารถตอบได้
ให้มันเหลืองก่อนจ้ะ
เนื้อที่ต้องการ ถ้าเราแกะไปมันจะแข็งโป๊กไปเลย มันจะดื้อไปเลยนะครับ
จะดื้อไหม
จะรอมันก็นานถ้าอบไปเงี้ยพี่ไม่ต้องกลัวไม่เกินสองวันได้กิน ไม่โกหกเลยพี่
จ้ะ
ไป
หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบสองบาท
อันนี้แกซื้อกลับบ้านนะครับกรอบกรอบ
คิวต่อไปครับ
สิบแปดครับ
มา พี่คิวด้านหน้าเลยครับพี่
หนึ่งพันสี่
เกี่ยงอะไร บุญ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 เลย
พอมันแต่ผมเข้าไปเบิ้งเบิ้งเขินขึ้นอยู่ได้ครับ
เจ้
ครับสองร้อยกว่าสามร้อยอยู่ โอ้ไม่สองพันกว่าสามพันอยู่
ว่า
ครับผม
เอาลูกประมาณสามกิโลค่ะ
เอาเนื้อแบบไหนพี่
ครับขอบคุณ
สามถึงสี่
ได้
เอาครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับผมสวัสดีครับ
นี้สี่โลหนึ่งใช่ไหมครับ